พูดอะไรล่ะ
เป็นไง
มึงต้องโยกกูได้เหรอลูกมาสิเลย
ลูกกูเด้
มาฆ่าหมด
ต้นมานั่นนะ ต้นมากินนี่
ก้อยหอย ส่วนเชฟอีกคนนึง
ป้า
ก้อยป๋า
ได้เอาโทนอันนี้
โอ้ย โอ้ย เชฟเนี่ยโหด เอาออกกันเนี่ย หย่ำไปแต่เสียบเลยวะ
ตักให้เนี่ย
ก็แบบว่า
อืม
ใส่ก้อย อันนี้บเป็นตะเผ็ดพอ
รีบบ่
เอาเผ็ดๆเนี่ย
เอา
เอาแบบจัดจ้านอะนะ
มาคุณเพชร
แม่กับแม่ ก้อยปลาซิว ก้อยปลาซิวไส้
แม่ออน ชูใส่เนี่ย
โหดเลยเองแสบ
เขาจะใส่ถุง
โอ้ยจับกล้องอยู่
หนึ่ง
ใส่ถุง มันจะไม่ติดบักไข่บักขาด
ก้อยหอยปังกำลัง เชฟทั้งสองกำลังประชันฝีมือนี่
โอ้โห นี่แหละ
เรามาดูกันว่า
ถ้าเอามึงจะดิบตัวมือให้เราก็ไปดู
เออเอาดิบมาให้เราเอา เรามากินดิบกันเรายังบอกอยู่
เข้มข้น
เอาเออแบบนี้มันยังเข้มข้นไง
คนน้ำมดแดง
ซีซิมอันนี้เด้ออันนี้ตำสดๆเลย ซีซิมก้อยหอยปัง
มันแจ๊อันนี้กูเนาะแจ๊จางเข้มนี่
พ่อแจ๊รสเนี่ยมันดิบ
มันจาง
แล้ว เสร็จแล้วใส่ถุงเป็นคนกักตัว อย่างละถุง เรียบร้อย
ออกแล้ว
ประชันฝีมือ
อันนี้ได้บ่แบ่งไปให้
อย่าง
แบ่งให้เนาะ
มันก็สิไปใส่บาตร
แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่าง แทนแทนแทน แทน อุปซิว อาจจะมืดไปนะคะ
พ่อเขาจะไปใส่บาตรนะ
เรียบร้อย
เอาทำประเดี๋ยว
ต้มปลาแดกด้วย
แล้วก็รับมันบ่ ก็รับเพิ่นบ่เนี่ยเฮ้ย
รับ หางวัตถุมา
เรียบร้อย เตรียมตัวกินข้าว
รันโมเมนผาเขาเอาหาเขาหามาเขาเนี่ยกระโดเมมาเราเอาชุบ
อะไรคะ
ครู
คั่ว
อันนี้เป็นลายก็ตัวนี้เลย
คั่ว คั่วแบบมืดๆนี่ไงก็เพิ่นบอกว่าคั่วมาเลยป่ะ โอ้ยมันแนมบัวเห็นมันแม่นะมันมืด กินเริ่มมา เราดูตอนสุดท้าย ได้ยินเสียงไหม
เพิ่นเฮ็ดอาหารเอาลงรถ
ก็ว่าเขามันติดมือเดี๋ยวพอเลย อันนี้ก้อยหอย อันนี้อุปซิว แล้วก็ ก้อยปลาซิว เอากินไม่ล่ะ กินที่ล่ะ ก้อยหอยแซ่บๆ อันนี้ให้ดูกันชัดๆเอ้ยยังไม่ได้เอาขวดน้ำมาแม่
มันขวดน้ำแล้วพ่อใหญ่